กราบขอบพระคุณ ท่านวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดอ่างทองด้วยความเคารพ อย่างสูงนะครับที่ท่านได้เมตตา จวนท่านผู้ว่าศาลากลางอยู่ใกล้วัดอ่างทองวรวิหารนะครับกราบขอบพระคุณ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ท่านรองผู้ว่า หัวหน้าส่วนราชการนะครับทุกทุกท่านทุก ทุกกระทรวงนะครับด้วยความเคารพแล้วก็จิตรีงามในนามท่านเจ้าวาดวัดอ่างทองวรวิหาร พระรามหลวงในก็ดูกันว่าโพเงินโพทอง ท่านมอบข้าวสารนะเป็นขวัญถุงนะเป็นข้าวสารพิเศษแล้วศักดิ์สิทธิ์ ทานให้เป็นมงคลนะ คำละล้านคำละล้าน คำละล้านคำละ อร่อยที่สุดในโลกในจักรวาลทานแล้วรวยนะแจกด้วยนะรับไปด้วยนะขนมปังที่อร่อยมากแล้วก็ หนังสือที่ระลึกครับ ไม่ใช่เฉพาะข้าวสารนะ พระเดชคุณท่านเจ้าวาดให้ข้าวสารส่วนกลับไปหาข้างหน้า ข้าวสารนี่ถุงหิ้วนะครับห้า กิโลครับ กิโลละร้อยล้าน ว่านี้ท่านวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีเคยร่วมงานกับท่านสมศักดิ์ปริศนานันทกุลนะ วันนี้ท่านให้เกียรติมาด้วยนะครับก็ด้วยเป็นวิธีที่เรียบง่ายก็ ก็จึงไม่ได้มีการ กราบเรียนเชิญแต่ทุกท่านให้เกียรติมาร่วมก็เป็นบุญนะครับขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพทั้ง